สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้บุกมาถึงบ้านเลยนะครับ
พี่โอ๊คทำอะไรอยู่คะ
อ่าวันนี้มาถึงบ้านทั้งทีเดี๋ยวทำกับข้าวให้ทานนะครับ
พี่โอ๊คทานข้าวเยอะจัง ทานคาร์บเยอะๆไม่ดีไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ยจริงๆเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคาร์บเนี่ยทานได้ข้าวเนี่ยทานได้นะครับอยู่คู่กับคนไทยมานานแต่ต้องทานในสัดส่วนที่พอเหมาะแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราต้องเลือกข้าวที่มีคุณภาพที่ดีนะครับมันให้วิตามินแล้วก็สารอาหารต่างๆให้ร่างกายเราได้มากมายเลยนะครับยิ่งถ้าขัดแล้วก็สีสดใหม่ๆนะทั้งหอมนุ่มหนึบแล้วก็คุณภาพดีมากๆเลยล่ะครับ
สีข้าวเอง บ้านพี่โอ๊คไม่ใหญ่เลย มีเครื่องสีข้าวด้วยเหรอคะ
เอ้าก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับนี่ไงครับเครื่องสีข้าวของเราขัดข้าวได้ด้วยสีข้าวได้ด้วยนะครับเล็กกระทัดรัดแบบนี้ตัวนี้เป็น Maiko Plus นะครับ ทู in วัน ครับรุ่นใหม่เลยจากพวกเรา CLPliving ครับก็ทำได้ทั้งกระเทาะเปลือกข้าวเปลือกนะแล้วก็ขัดข้าวได้ด้วยนี่ทำให้เปิดผิวใหม่ข้าวนี่ก็ทั้งหอมนุ่มหนึบเลยเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เอ๊ะวันนี้เรามาหลายคนเหมือนกันนะ ง่ายมากเลยครับเพียงแค่เราตวงข้าวไปนะว่าอ่ะจะเอาประมาณกี่กระป๋องนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ เทข้าวลงไปตรงนี้ ก็กดปุ่มเดียวเลย แค่ห้านาทีก็ได้ข้าวนะครับที่เปิดผิวใหม่ๆพร้อมรับประทานแล้วล่ะครับ
ข้าวปกติที่กินไม่ดีเหรอคะ ทำไมต้องสีใหม่เองคะ
อืมจริงๆข้าวเนี่ยมันมีชีวิตนะครับก็เป็นวัตถุดิบที่ต้องมีความสดใหม่เหมือนกันเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนเนี่ยแบบผักผลไม้แบบนี้นี่แหละครับยิ่งสดใหม่ก็ยิ่งดีใช่ไหมครับนี่ไงเดี๋ยวเอาให้ดูเลย อันนี้เป็นข้าวออร์แกนิกจากสีสดนะครับ ข้าวเขาเนี่ยก็จะมีความสดใหม่สังเกตไหมครับว่าข้าวที่เราสีมานานแล้วตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยกลิ่นหอมนะครับแล้วก็คุณค่าอาหารเนี่ยมันเสียไปจากการที่ผิวของเขาเนี่ยโดนเปิดไปแล้วทำให้ผิวโดนอากาศแล้วก็เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับสารอาหารหลายอย่างที่ความคงตัวน้อยเนี่ยก็อาจจะหายไปได้ครับทีนี้ถ้ามันสดใหม่จริงๆเนี่ยนะครับเรานำมากระเทาะเปลือกนะก็ควรจะรีบรับประทานในเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วก็ถ้าเกิดขัดเปิดผิวไปแล้วเนี่ยก็ควรรีบรับประทานไปเลยภายในหนึ่งสัปดาห์ครับถ้าเรามีเครื่องแบบนี้นะอยู่ที่บ้านนะครับก็ทำได้เรียกว่าทุกวันเลยเพราะว่าใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆสิครับว่าขัดเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับว่าขัดเสร็จแล้วก็จะได้ส่วนที่เป็นรำข้าวออกมาด้วยนะครับซึ่งรำข้าวเนี่ยอย่าทิ้งนะครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับจะไปใส่ในขนมอบก็ได้พวกคุกกี้เค้กเป็นการเพิ่มกากใยอาหารแล้วก็สารอาหารพวกวิตามินบีต่างๆได้ด้วยก็ใช้ประโยชน์จากข้าวได้ทุกส่วนจริงๆแต่มาส่วนที่เราจะรับประทานในวันนี้นะจะมาหุงบ้างเห็นไหมครับว่า พอขัดออกมาแล้วเนี่ย จะมีการเปิดผิวนะครับกลิ่นของข้าวนะครับตามธรรมชาติเนี่ย เนี่ยมันจะหอมออกมาเลยอ่ะลองดมดูได้เลยนะครับ นี่ อันนี้พร้อมหุงนะครับ
การสีแต่ละระดับต่างกันยังไงเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆ ข้อดีของเครื่อง Maiko Plus เนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าเราจะสีเนี่ยในระดับไหนนะครับ มีตั้งแต่แนะนำนะตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป สามเนี่ยก็คือข้าวเนี่ยจะยังคงคุณค่าได้ดีมากๆ เราผ่านการวิจัยมาแล้วว่าใกล้เคียงมากกับข้าวสดใหม่ที่ไม่ได้ผ่านการสีนะครับ อันที่สองนะครับ มาที่เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าเนี่ยก็จะเน้นไปที่ข้าวที่มีลักษณะคล้ายๆกับข้าวซ้อมมือนะครับ ก็จะทานง่ายขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้าใครที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับ ลองที่เบอร์เจ็ดก่อนได้นะครับ อันนี้จะเน้นความหอมนุ่มหนึบนะครับ เน้นความใหม่ความสดของข้าวครับ ให้กับผู้ที่อาจจะเป็นผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นรับประทานข้าวกล้องนะครับ ลองไปที่เบอร์เจ็ดก่อนได้เลย โอ้สุกแล้วนะครับ หอมมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนได้พิสูจน์นะครับ ความหอมนุ่มหนึบของข้าวสีสดใหม่จาก CLPliving ครับ พร้อมแล้วจัดโต๊ะเลยนะครับ เลือกข้าวเลือกคาร์บเสริมวิตามินดีให้ CLPliving ดูแลสุขภาพของพวกเรากันนะครับ